หนึ่ง
วัดพระธาตุเชิงชุม
สองแปดแปดทับสี่สี่หมู่สามตำบล
วรมหาวิหาร
บ่อวินอำเภอศรีวิชาจังหวัดชลบุรีได้มาร่วมทำบุญทำกุศลหนึ่งร้อยบาทและนางนางสาวลำไยประกอบบุญหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุ อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นนะได้มาร่วมทำบุญทำกุศล สาธุ ร่วมในหลังคา จะไปที่เลยนะ มีที่หลังช่วยเหลือได้ไว้ ก็ขออนุโมทนาบุญ กับนายพระนันโถใจคำนางสาวชัยกรยศวลีและครอบครัวร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาบูรณะพระอุโบสถวัดพระธาตุเชิงชุมที่มองเห็นนี้ก็คือพระวิหารหลวงนะอันนี้ก็คือพระวิหารหลวงถ้าจะไปดูพระอุโบสถก็ทางด้านทิศเหนือนะทางด้านทิศเหนือก็คือพระอุโบสถทางด้านนี้ก็พระวิหารหลวงใครอยากดังนะอ่าเป็นเจ้าภาพระฆังนะอ่าเป็นระฆังกระดิ่งนะหนึ่งพันบาทลูกละหนึ่งพันบาทมีทั้งหมดหนึ่งร้อยใบนะมีอยู่หนึ่งร้อยลูกนะเป็นเจ้าภาพก็เกี่ยวได้ต่อเหตุเจ้าภาพได้นายรณสิทธิ์มณีใส นางกิตติมณีใสหนึ่งร้อยบาทนายพระจนสดีวงศ์ หนึ่งแปดเจ็ดหมู่เจ็ดอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญหนึ่งร้อยบาทนางสาว พระจิรัตนหาชัย ร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทนายเจต พลสดีวงศ์หนึ่งร้อยบาทนาย พรนรินทร์สดีวงศ์หนึ่งร้อยบาทนางนิ่มนวล สดีวงศ์อีกหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาสาธุ อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นร่างกายแข็งแรงนะได้มาร่วมทำบุญทำกุศล ห้าคนเนาะครอบครัวสดีวงศ์นะห้าร้อยบาท ก็ขออนุโมทนาได้มาร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นางสาวอา ตาโถชัยคำ นายเดวิดเสนานุชเด็กหญิงปวินปวินนุชนางโถชัยคำหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนา ในบุญในกุศลนะได้มาร่วมทำบุญทำกุศลอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพในวันนี้และก็ขออนุโมทนาบุญกับ นาย ประเทือนนะสุข เอารวมอนุโมทนาหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนางหอมหวนแสงจำปีพร้อมครอบครัวนะหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทคุณประจวบศรีวิชานะจากสุโขทัยหนึ่งร้อยบาทเด็กหญิงวีภาวดีนะแสนสิทธิ์นะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาทและก็ขออนุโมทนาบุญกับนางสาวพิศวาสเชียงแมนนางสาวเพ็ญวิมลใจเย็นนางสาววรรัตน์ใจเย็น ใจเป็นเนาะพร้อมครอบครัวนะร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนได้มาทำบุญทำกุศลสะสมบุญบารมีในวันนี้ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาก็ขออนุโมทนา เชิญได้ซ้ายมือก็ดอกไม้ธูปเทียนมาทางด้านทิศตะวันตกก็ขวามือนะดอกไม้ธูปเทียนนะคณะสายทานศรัทธามาในวันนี้นะร่วมทำบุญทำกุศล อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพนะกระเบื้องมุงหลังคานะก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกทุกท่าน และก็ขออนุโมทนาบุญกับนาย บรรหารพชวัฒน์นายบุญรอดเอี่ยมสะอาดนางสาวติ๋วจันหนูอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาทนายสุรพลบุญพิมพ์นายจรูญบุญพิมพ์ย่าสอยย่าสายบุญพิมพ์นาย เดียงยัง ถาวรเนาะ ร่วมอนุโมทนานายสุภชัยนางอังคณาบุญพิมพ์อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนึ่งร้อยบาท ครอบครัวสิริชัยอุทิศให้กับเจ้ากรรมประจำ อุทิศให้กับเทวดาประจำกายของตนเองและเจ้ากรรมนายเวรของนายสมชายสิริชัยนางสาวจันทิมาสิริชัยสองแปดแปดทับสามศูนย์หมู่สามอำเภอศรีวิชาตำบลบ่อวินจังหวัดชลบุรีหนึ่งร้อยบาทนายวุฒิศักดิ์แสงจำปีนางสาวสาวิตรีหารบุตรเด็กหญิงชมพูนุชแสงจำปีและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนางสาวพรวิจิตรชัยเพชรพร้อมครอบครัวหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาสาธุ อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นนะได้มาร่วมทำบุญทำกุศลสะสมบุญบารมีเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาบูรณะพระอุโบสถในวันนี้ก็ขออนุโมทนานะ ด้านหน้าก็คือพระวิหารหลวงที่ติดกับองค์พระธาตุนะถ้า พระอุโบสถก็อยู่ทางด้านทิศเหนือนะ
เชิญได้นะนะคณะสายทานศรัทธามาในวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกทุกท่าน ก็ขอเชิญได้นะก็ขอเชิญได้ขออนุโมทนาบุญกับคุณสยาม จิตพิไล นะพร้อมครอบครัวเลยนะ ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนานางสาววิภาสุทธิวงศ์พร้อมครอบครัวอุทิศให้กับแม่แสวงสุทธิวงศ์หนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นนายวีรยุทธ์เกตแก้วนางสาวปวีนาเกลใจอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีกหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็เชิญได้นะคณะ สายทานศรัทธามาในวันนี้ร่วมทำบุญทำกุศล ไปห้องน้ำก็ทางด้านทิศตะวันออกนางสาวอมรรัตน์ คิ คิเอ็นชินายอัมคำบาลจิอินชิอินทิเนาะ นางวารีคิอินทินางสาวสุรีธรคิอินทิ นางนันทาเหมัทุรินและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนางพันนี พร้อมครอบครัวพระราจันทร์ ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาหนึ่งร้อยบาทคุณเกียงไก่คุณสมพรรู้บุญ พร้อมครอบครัวรู้บุญร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะทำบุญทำกุศลในวันนี้นะและก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณประจักษ์คุณวาสนาศรีจินดาและครอบครัวอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้วอีกหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาบุญนะในบุญในกุศลได้มาสะสมบุญบารมีในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ กระเบื้องมุงหลังคาบูรณะพระอุโบสถ วัดพระธาตุเชียงตุงก็ขออนุโมทนา ก็เชิญได้นะนั่งเก้าอี้เขียนก็ได้ยืนเขียนก็ได้ตามความสะดวกเลยนะตามความสะดวกนะว่าเราท่านทั้งหลายมาแล้วก็อนุโมทนาบุญนะ ในบุญในกุศลทุกท่าน ได้มาทำบุญทำกุศลเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคานะ ขออนุโมทนาหนึ่งร้อยห้าสิบร้อยใจ นะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน นางสาวชารินีมันยราชเด็กชายธนวัฒน์ถูกคำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้วอีกหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแม่หนูเรียงสว่างพร้อมครอบครัวจากภูเขียว ชัยขอนแก่นชัยภูมิ ชัยภูมิเนาะโอ้มาไกลเนาะอนุโมทนาได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาหนึ่งร้อยบาทนะ ได้มาจากจังหวัดชัยภูมิทำบุญทำกุศล อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคานะก็อนุโมทนาอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นแม่โบตันเฟื่องฟูและครอบครัวจากภูเขียวจังหวัดชัยภูมิร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพกระเบื้องอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขร่ำรวยด้วยทรัพย์นะก็ขออนุโมทนาบุญเด้อนะคณะญาติโยมจากจังหวัดชัยภูมินะมาทำบุญทำกุศลก็เขียนจังหวัดลงไปด้วยเนาะว่ามาจากจังหวัดอะไรนะก็จะได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามว่าเราท่านทั้งหลายครอบครัวของเรานั้นมาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคา บูรณะพระอุโบสถวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้นะก็ขออนุโมทนา ความอยู่เย็นเป็นสุขความร่มเย็นนะก็ขออนุโมทนานะปีนี้นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาพระอุโบสถนะก็ขอเชิญเด้อนะที่คณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้เห็นมองเห็นนี้ก็เป็น